สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้จะให้ดูหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นพระ ที่ตำนานเล่าขานกันมาพระปิดตาที่มีพุทธคุณสูง ยุคแรกหลวงปู่เอี่ยม พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก เพื่อสังเกตดูว่าวจุฬาเล็ก จะเล็กกว่าว่าวจุฬาใหญ่ เป็นเขาถึงเรียกว่าว่าวจุฬาเล็ก ลักษณะพิมพ์ทรงจะคล้ายกัน แต่ขนาดจะเล็กกว่า พิมพ์ว่าวจุฬาเล็กเรามาดูกันพิมพ์ทรง ลักษณะแขนซ้ายนะฝั่งดูแขนซ้ายจะ เว้าโค้งต่ำกว่าแขนขวา แล้วก็หักโค้งงอขึ้นมีรัศมีชัดเจนขึ้นมาปิดใบหน้า เป็นข้อแขน มีข้อแขนขึ้นชัดเจน แขน ฝั่งทางด้านฝาด้านซ้ายเราฝั่งด้านฝาองค์พระเนี่ยจะโค้งยาวโค้งกว้างกว่าสังเกตดูนะเพื่อน โค้งกว้างกว่าแล้วยกสูงกว่าทางด้านซ้าย ด้านซ้ายจะโค้งต่ำลงมาแต่แขนขวานี่จะเป้าโค้งและยกสูงขึ้นมาปิดหน้าพระพักตร์ เห็นข้อแขนมีร่องแขนชัดเจนนะโค้งขึ้นสวยงาม ซอกแขนจะมีรัศมีให้เห็นชัดเจน เนี่ยจะเห็นพุงป่อง ลักษณะจะพุงป่องซอกแขนเนี่ย จะลึก เห็นมุมซอกแขนลึกชัดเจนขึ้นมาเป็นร่องมือแต่ไม่เห็นนิ้ว ปรากฏว่าไม่เห็นนิ้วแต่ว่าเห็นเป็นมีเป็นชั้นให้เห็นนะ มีเป็นชั้นปิดพระพักตร์ชั้น เนี่ย ปิด เป็นชั้นข้างบนนี่เป็น เหมือนพระพักตร์สองชั้นเลยข้างบนนี่จะเป็นศีรษะข้างล่างนี่เป็นมือปิดหน้าพระพักตร์ไว้สองชั้นนะตรงกลางนี่จะบุ๋มบุ๋ม ร่องแขนชัดเจนพุงป่อง นั่งขัดสมาธิราบ เท้าซ้ายจะอยู่ข้างบนเท้าขวาจะอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ เท้าขวาจะอยู่ข้างบนเท้าซ้ายจะซ้อนอยู่ข้างล่าง เท้าขวานี่จะมีเห็นฝ่าเท้าชัดเจนนะเห็นมีฝ่าเท้าชัดเจนมีข้อเท้า ฝั่งขวาจะยื่น ออกมายาวมากฝ่าฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่จะสั้น ฝั่งซ้ายนี่จะสั้นกว่าฝั่งขวานี่จะยาวยื่นยาวกว่าสองข้างยังไม่เท่ากันเหมือนแขนวงแขนเหมือนวงแขนแขนฝั่งซ้ายนี่จะ slope ลงมาแล้วว่าวกขึ้นนะข้างขวา จะโค้งออก จะโค้งออกมากกว่าโค้งรัศมีโค้งออกมากกว่าแล้วก็วกขึ้นมานะ ลักษณะข้างหน้าข้างหลังเรามาดูข้างหลัง ข้างหลัง เนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยฝั่ง แขนซ้าย จะสั้นฝ่าจะเว้าสั้นฝ่าฝั่งขวาฝั่งขวาจะยื่นยาวยื่นออกมา จะเหมือนถ้าเรามองข้างหลังเนี่ย ฝั่งเนี่ยจะเหมือนกับกาดมวย ฝั่งขวานี่จะ slope ยื่นไปข้างหน้าหน่อยเหมือนกับข้างหลังนี่จะไม่ slope เท่าข้างหน้าข้างหน้านี่ ฝั่งขวานี่จะยื่นออกยาวแล้วก็ slope ไปข้างหน้าถ้ามองข้างหลังเขาบอกว่าเหมือนกาดมวยหลวงปู่เอี่ยมกาดมวยที่ว่าแขนขวายื่นออกไปข้างหน้าลักษณะเหมือนกาดมวย เหมือนกาดมวยเนี่ยฝั่งเนี่ยแขนขวาจะยื่นไปข้างหน้าแขนซ้ายเหมือนกับว่าจะ slope น้อยกว่า slope ออกมาทางข้างหลังนะ เหมือนกันข้างหลังมีเอวเห็นมีเอวมีคอคอดมีเอวชัดเจน วง หัวเข่าขวาจะยื่นยาวมากกว่าหัวเข่าซ้าย มีซอกคอเห็นชัดเจนมีเห็นหูไลๆนะ มีซอกคอเห็นซอกคอ เราดูพิมพ์ทรงของ หลวงปู่เอี่ยม ดูพิมพ์ทรงคร่าวๆนะกลางๆเห็นมีตะเข็บนะเพื่อนจะดูตะเข็บนะตะเข็บมีตะเข็บให้เห็น มีตะเข็บเนี่ยตะเข็บวิ่งมาเนี่ยวิ่งมาที่หัวเข่า เดี๋ยวให้ดูตะเข็บ เห็นมีตะเข็บเนี่ย ตะเข็บข้าง ต้องมีตะเข็บข้างทุกองค์ เนี่ยเห็นตะเข็บข้างเพื่อนเพื่อนดูตะเข็บข้างนะเนี่ยเห็นตะเข็บข้างเนี่ยปิ้งไล่ๆเห็นลงมาเนี่ยแล้วมาเนี่ยตะเข็บข้างจะมาตรง หัวเข่าเนี่ยเฉียงตรงหัวเข่านิดนึงตะเข็บข้างเหมือนกัน ฝั่งนี้เหมือนกันตะเข็บข้างเห็นไหม เนี่ยมีตะเข็บ ข้างวิ่งลงมาเนี่ยเจอก็เฉียงเฉียงมาตรงหัวเข่าเนี่ยเห็นมีตะเข็บนะ เดี๋ยวกล้องส่องให้ดูชัดๆ เนี่ยมองเห็นตะเข็บลายๆ ตะเข็บข้างมองเห็นลายๆนะ เป็นพระพิมพ์สองหน้าฮะสองหน้าประกบกัน พิมพ์หน้าพิมพ์หลัง ทีนี้จะให้ดูเนื้อ องค์นี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อน้ำมันเนื้อผงที่ออกโทน เหลืองอมน้ำตาลนะ จะออกเหลืองอมน้ำตาล ออกเหลืองอมน้ำตาลเป็นเนื้อผง เนื้ออมน้ำตาล เนื้อละเอียดนะเพื่อนดูเนื้อจะละเอียดมากเลยนะดูเนื้อที่เปิดเนื้อจะเนื้อที่ละเอียด ออกเหลืองเหลืองหน้าเนื้อออกเหลืองเหลืองน้ำตาลเหลืองเหลือง ตรงไหนที่ลักเปิดก็จะเห็นเนื้อลักให้ดูลักเก่านะ ลักเก่าเนี่ยลักกะลามะพร้าวเลยเหมือนกะลามะพร้าวลักเก่าเห็นไหมเพื่อนเห็นลักเก่าไหม ลงลักปิดทองเก่า ทองจะไม่เงา นะ ทองจะออกด้านด้านเห็นทองไหมทองจะออกด้านด้านนะให้ดูเนื้อชัดๆเนื้อที่เปิด จะออก เหลืองเหลืองเหลืองอมน้ำตาล ออก ลักเก่าจะล่อนออกเป็นแผ่น ดูหัวเข่า เนี่ย ให้ดูเนื้อชัดๆเนื้อที่ลักล่อน จะเห็นเนื้ออมน้ำตาล เนื้อละเอียด หลวงพ่อทำยุคแรกเนี่ยเนื้อจะละเอียด เสียนปิดพระพักตร์ เป็นสองชั้นให้เห็น ชัดเจน เนื้ออมเหลืองนิดๆออกน้ำตาลอมเหลือง เป็นเนื้อที่ละเอียด เนี่ยลักหลุดลักจะเห็นเป็นแผ่นเป็นแผ่นหลุดออกนะ เนื้อลักเก่าเนื้อลักเก่ามองเห็นเนื้อลักเก่าลักจะ เป็นกะลามะพร้าวเลยเพื่อนลักเก่า ลักเป็นกะลามะพร้าวเลย ลักหลวงพ่อแก้ว ลักษณะแบบเดียวกันกับลักหลวงพ่อแก้วพระ ยุคพระ ที่สร้างขึ้นมายุคร้อยกว่าปีลักจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะเพื่อนดู ลักร้อยกว่าปีนะ สังเกตดูลักร้อยกว่าปีลักหลวงปู่เอี่ยมลักหลวงพ่อแก้วลักเก่าลักโบราณนะ พระเก่าดูง่ายดูง่ายเพื่อนดูง่าย ให้ดูลักเก่า เนื้อ อมน้ำตาลอมเหลืองเป็นเนื้อที่ละเอียด ดูลัก มันเงา ลักเก่าโหเห็นลักเก่าแล้ว ตีด เป็นไงลักเก่ามองลักเนื้อลัก เห็นแล้วจับใจ ดูเนื้อดูลัก จับใจ พระ เก่าพระได้อายุ เนี่ยพระอายุร้อยกว่าปี พระอายุร้อยกว่าปี ลักนี่มัน เป็นเนื้อกะลาข้างหลังเหมือนกับหลวงปู่กาดมวย แขนขวาจะยื่นไปข้างหน้าแขนซ้ายเหมือนกับจะ slope มาข้างหลัง แขนขวาจะ slope ยื่นออกข้างหน้ามากกว่าเอียงเอียงนิดนึงนะ จะเหมือนกับจะเอียงทางด้านซ้าย เนี่ย แขนซ้ายจะยกสูงกว่าแขนขวา ชัดเจน เนี่ยชัดเจน ให้จำ พิมพ์ทรง ลักเก่าเนื้อ หลวงปู่เอี่ยมนี่เขา พระ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นพระที่มีพุทธคุณ เมตตามหานิยม ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเมตตานะใครก็อยากจะได้พระดี ไว้ครอบครอง สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนศึกษาตาม ภาพที่เห็น อันนี้เป็นภาพจากองค์จริงขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ